สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการดวงดีๆ ที่จะมาอัปเดตเรื่องราวดีๆ ในชีวิตของคุณ ให้ปังตลอดทั้งเดือนสำหรับวันนี้เราจะมาเจาะลึกทำนายดวงประจำเดือนกรกฎาคม 2568 ให้กับชาวราศีตุลโดยเฉพาะเลยค่ะ ใครที่เกิดระหว่างวันที่ 23 กันยายน ถึง 22 ตุลาคม ต้องไม่พลาดเลยนะคะ และก่อนที่เราจะไปเจาะลึกกัน ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามช่องของเรา ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆ แบบนี้ในทุกเดือนเลยค่ะ ลักษณะทั่วไปและแนวโน้มดวงประจำเดือนกรกฎาคม ก่อนอื่นเลย เรามาทำความรู้จักกับชาวราศีตุลกันหน่อยดีกว่าค่ะ ชาวตุลเนี่ยเป็นคนธาตุลมที่มีความยุติธรรม ชอบความสมดุล มีเสน่ห์และรักความสวยงามมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะ ส่วนในเดือนกรกฎาคม 2568 นี้ ภาพรวมของชาวราศีตุลถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีและมีความราบรื่นค่ะ คุณจะรู้สึกสบายใจ และสามารถจัดการกับความสัมพันธ์ต่างๆ ในชีวิตได้อย่างลงตัวค่ะสำหรับดาวเด่นประจำเดือนนี้ของชาวราศีตุลคือดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของราศีตุลเองทำให้คุณมีเสน่ห์ดึงดูดใจ และได้รับความรักความเมตตาจากคนรอบข้างค่ะ นอกจากนี้ดาวพฤหัสบดีก็ยังส่งเสริมเรื่องโชคลาภและความสำเร็จอีกด้วย ส่วนดาวที่ต้องระวังคือดาวเสาร์ที่อาจจะส่งผลให้มีความรู้สึกกดดันในเรื่องความสัมพันธ์ หรือต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างที่ค่อนข้างหนักใจ แต่ไม่ต้องกังวลไปนะคะ การใช้เหตุผลและความยุติธรรมของคุณจะช่วยให้ผ่านพ้นไปได้ค่ะ ทิศทางของโชคชะตาในเดือนนี้ จึงเน้นไปที่การรักษาสมดุลในชีวิต และใช้ความสัมพันธ์ให้เป็นประโยชน์ค่ะ
มาถึงช่วงสำคัญที่เราจะมาเจาะลึกดวงของคุณในแต่ละด้านกันแล้วค่ะ ด้านการงาน เรื่องงานของชาวตุลในเดือนกรกฎาคมนี้ เรียกได้ว่ามีความร่วมมือที่ดี และโอกาสในการสร้างเครือข่ายค่ะ คุณจะมีโอกาสได้ทำงานร่วมกับผู้อื่นมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการร่วมโปรเจกต์หรือการประสานงานต่างๆ ซึ่งจะส่งผลดีต่อความสำเร็จในหน้าที่การงานของคุณค่ะ หากคุณทำงานที่ต้องใช้ทักษะการเจรจา การประสานงาน หรือการสร้างความสัมพันธ์ จะยิ่งโดดเด่นเป็นพิเศษเลยค่ะ แต่ก็มีจุดที่ต้องระวังคือ ความลังเลในการตัดสินใจ หรือการที่พยายามเอาใจคนอื่นมากเกินไป จนอาจทำให้เสียโอกาสดีๆ ไปได้ค่ะ แนะนำให้เชื่อมั่นในสัญชาตญาณของตัวเอง และตัดสินใจอย่างเด็ดขาดมากขึ้น จะช่วยให้งานราบรื่น และประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นนะคะ ด้านการเงิน สถานะการเงินของชาวราศีตุลในเดือนนี้ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี และมีแนวโน้มที่จะมั่นคงขึ้นค่ะ คุณอาจจะมีรายรับพิเศษเข้ามา จากการทำงานร่วมกับผู้อื่น หรือจากการได้รับความช่วยเหลือจากคนรอบข้าง การบริหารจัดการเงินของคุณจะค่อนข้างมีประสิทธิภาพทำให้มีเงินออมเพิ่มขึ้น แต่ก็มีแนวโน้มที่จะมีรายจ่ายที่เกี่ยวกับความสวยความงาม หรือการลงทุนในสิ่งที่ชอบค่อนข้างสูง ซึ่งเป็นการใช้จ่ายเพื่อเสริมสร้างความสุขให้กับตัวเองค่ะ แนะนำให้วางแผนการใช้จ่ายอย่างรอบคอบ และหลีกเลี่ยงการใช้จ่ายเพื่อสิ่งที่ไม่จำเป็น เพราะอาจทำให้เงินทองติดขัดได้ง่าย ๆนะคะ การลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ หรือการปรับปรุงที่อยู่อาศัย ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจในเดือนนี้ค่ะ ด้านความรักสำหรับเรื่องความรัก ชาวตุลในเดือนนี้ก็มีเรื่องราวให้ลุ้นเหมือนกันค่ะสำหรับคนโสด มีโอกาสที่จะได้พบเจอคนถูกใจ จากการเข้าร่วมกิจกรรมทางสังคม หรือจากการแนะนำของเพื่อนฝูงค่ะ คนที่เข้ามาอาจเป็นคนที่มีเสน่ห์ มีความยุติธรรม และสามารถเป็นที่พึ่งให้กับคุณได้ค่ะ อย่างไรก็ตาม ความลังเลหรือไม่กล้าตัดสินใจ อาจทำให้คุณพลาดโอกาสดีๆ ไปได้นะคะ แนะนำให้เปิดใจ และให้โอกาสตัวเองได้เรียนรู้คนใหม่ๆ บ้าง จะช่วยให้ความสัมพันธ์พัฒนาไปได้ดีค่ะ และสำหรับคนมีคู่ ความสัมพันธ์โดยรวมถือว่าราบรื่น และมีความเข้าใจกันมากขึ้นค่ะ คุณและคู่รักมีโอกาสได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการทำกิจกรรมที่สนุกสนานร่วมกัน หรือการวางแผนอนาคตด้วยกัน สิ่งที่ต้องระวังคือ ความขัดแย้งเล็กๆ น้อยๆ จากการตัดสินใจที่ไม่ตรงกัน หรือการเก็บความรู้สึกไว้คนเดียวโดยไม่ยอมพูดออกมาค่ะ ลองเปิดใจคุยกันอย่างตรงไปตรงมา และหาจุดกึ่งกลางที่ทั้งสองฝ่ายยอมรับได้ จะช่วยให้ความสัมพันธ์ดีขึ้นกว่าเดิมมากเลยค่ะ ด้านสุขภาพ สุขภาพของชาวราศีตุลในเดือนกรกฎาคมนี้ โดยรวมถือว่าแข็งแรงดีค่ะ แต่ก็มีสิ่งที่ต้องใส่ใจเป็นพิเศษคือ ปัญหาเกี่ยวกับหลัง หรือไต และความเครียดจากการพยายามรักษาสมดุลในชีวิตมากเกินไปค่ะ คุณอาจจะรู้สึกปวดเมื่อยตามตัว หรือมีอาการอ่อนเพลียได้ง่าย ๆ ค่ะ แนะนำให้หาเวลาพักผ่อนให้เพียงพอ ออกกำลังกายเบาๆ เช่นโยคะ หรือการเดินเล่น และรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ เพื่อรักษาสมดุลของร่างกายและจิตใจนะคะ อย่าหักโหมากเกินไปค่ะ
และเพื่อเพิ่มความแม่นยำให้กับคำทำนายของเรา วันนี้เราได้หยิบไพ่ทาโร่3ใบ และไพ่ oracle มาช่วยเสริมด้วยค่ะ ไพ่ใบแรกที่เราเปิดได้คือ Justice ไพ่ใบนี้สื่อถึงความยุติธรรม ความสมดุล และการตัดสินใจอย่างมีเหตุผล ซึ่งเป็นการย้ำว่าในเดือนนี้ ชาวตุลจะใช้ความยุติธรรม และเหตุผลในการจัดการกับสถานการณ์ต่างๆ ได้อย่างดีเยี่ยมค่ะ ไพ่ใบที่ 2 คือ Two of Cups ไพ่ใบนี้แสดงถึงความสัมพันธ์ที่ดี ความร่วมมือ และความรักที่แบ่งบาน ซึ่งสอดคล้องกับภาพรวมของชาวตุลในเดือนนี้ ที่เน้นเรื่องความสัมพันธ์ และการทำงานร่วมกับผู้อื่นค่ะ
และไพ่ใบสุดท้ายคือ The Tower ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่อาจจะดูน่ากังวลเล็กน้อย สื่อถึงการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหัน การทำลายล้างเพื่อสร้างสิ่งใหม่ หรือการเผชิญหน้ากับความจริงที่เจ็บปวด แต่ในอีกมุมหนึ่งก็หมายถึงการปลดปล่อยจากสิ่งที่ยึดติด และการเริ่มต้นใหม่ที่ดีกว่าเดิมค่ะ ส่วนไพ่ Oracle ที่เราดึงมาเสริมในวันนี้ คือไพ่ Balance ไพ่ใบนี้สื่อถึงการรักษาสมดุลในชีวิต การจัดลำดับความสำคัญ และการไม่เอนเอียงไปด้านใดด้านหนึ่งมากเกินไปค่ะ ซึ่งเป็นคำแนะนำที่ดีมาก ๆสำหรับชาวตุลที่มักจะแสวงหาสมดุล การยอมรับความเปลี่ยนแปลง และรักษาสมดุลในทุกด้านของชีวิต จะช่วยให้คุณมีความสุขและมั่นคงมากขึ้นนะคะ โดยสรุปแล้ว ชาวราศีตุลในเดือนกรกฎาคม 2568 นี้ เป็นเดือนที่เต็มไปด้วยความราบรื่น โอกาสในการสร้างความสัมพันธ์ และการตัดสินใจที่สำคัญค่ะ สิ่งที่คุณควรโฟกัสคือ การสร้างความร่วมมือที่ดี การบริหารจัดการการเงินอย่างรอบคอบ และการตัดสินใจอย่างเด็ดขาดมากขึ้นค่ะ สิ่งที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษคือ ความลังเลในการตัดสินใจ และความเครียดจากการพยายามรักษาสมดุลมากเกินไปค่ะ ลองผ่อนคลายและเชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้นนะคะ สุดท้ายนี้ขอให้ชาวราศีตุลทุกท่าน พบเจอแต่สิ่งดีๆ มีความสุขตลอดทั้งเดือนกรกฎาคม 2568 นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังรายการดวงดีๆ ในวันนี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ